ไม่กี่วันต่อมานอกปากปล่องภูเขาไฟ พวกเขาเข้ามาอยู่ในที่แห่งนี้งั้นรึ นายหญิงเป็นเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่หกต้องมาตกอยู่ที่นั่งลำบากในแดนจักรวาลไร้เงานี้เพราะข้า ข้าคือผู้ที่ทำให้นางต้องทนทุกข์ทรมาน มีใครอยู่ไหม เอ๊ะ ทำไมข้าถึงได้ยินเสียงของหยางไค่กัน เจ้าเด็กนั่นมีการบ่มเพาะเขตแดนจักรพรรดิเทวะ แล้วจะเข้ามาในแดนจักรวาลไร้เงานี้ได้อย่างไร แต่ถ้าหากว่าเจ้าได้ยินไม่ผิด มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม เจ้าเด็กบ้า นายหญิง เจ้าเด็กบ้า เจ้า นายหญิง ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิน ข้าตามหาท่านแทบตายรู้ไหม นายหญิงท่านจะทำอะไร เจ้ามาตามหาข้าทำไม ข้าถามว่าเจ้ามาตามหาข้าทำไม นายหญิงได้โปรดหยุดข้าผิดไปแล้ว ข้าผิดไปแล้วขอรับ เจ้าเด็กบ้า ข้าจะกระทืบเจ้าให้ตายซะตอนนี้เลย นายหญิงหยุดก่อนขอรับ นายหญิงอย่าไปทำเขาขอรับ ออกไป ข้าจะฆ่ามัน นายหญิงไม่จำเป็นต้องลงมือด้วยตัวเองขอรับ เพราะข้าจะอาสาเป็นผู้ลงมือให้เอง เอ้า ไงเป็นงี้ อย่านะ อย่าให้มันได้สืบทอด มหันตภัยจงสูญพันธุ์ พวกเจ้าจะฆ่าเขาจริงๆหรอ เขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่ห้างั้นหรือ อืม เจ้ารู้ไหมว่าเจ้ากำลังทำให้ข้าโกรธ ลำดับที่ห้ายังไงมันก็คือเขตแดนเปิดสวรรค์นะขอรับ นายหญิงอย่าร้องไห้ไปเลยขอรับ จบสิ้นแล้วข้าทำให้นายหญิงต้องร้องไห้ ข้าควรจะทำเช่นไรดี นายหญิงไม่ได้โกรธเจ้าหรอ ไม่ได้โกรธข้างั้นหรือ หมายความว่ายังไง นางโกรธตัวเองต่างหาก นางกำลังคิดว่านางสามารถจะทำให้เจ้าได้บรรลุความปรารถนาของตนได้ แต่ตอนนี้เจ้ากลับเป็นเพียงเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่ห้า ผิดแล้วนี่เป็นความต้องการของข้าเอง มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับนายหญิง ถึงอย่างไรเจ้าสามารถมาที่นี่เพื่อตามหาพวกเราได้ จากนี้เจ้าจะเป็นสหายที่ดีของข้า แต่ก่อนสหายที่ดีนั้นมีข้า พี่ไปและเจ้านักบัญชี จากนี้เจ้าคืออีกคน สหายที่ดี สหายที่ดีงั้นหรือ อย่าให้มันได้สืบทอด มหันตภัยจงสูญพันธุ์ ข้ายังจำได้นะ แล้วพวกเจ้าจะไปไหน ไหนว่าเป็นสหายที่ดีกัน สหายหยาง สภาพใบหน้าที่บอบช้ำของเจ้านั้น มันเป็นเอกลักษณ์มาก ยังมีหน้ามากล่าวอีก บาดเจ็บที่ร่างกายนั้นไม่เป็นไร ข้านั้นมีอยู่วาลีห้ามโลหิตอยู่ แค่ทามันแล้วเจ้าก็จะหายดี หลังจากที่พักผ่อน มามาข้าจะช่วยทาให้เอง โอ๊ย มันเจ็บนะ เจ้าแกล้งข้าหรือยังไง สหายข้าเป็นพ่อครัว ข้าทำเป็นเพียงแค่ปรุงอาหารในวันปกติ นี่คือวิธีแห่งการปรุงอาหารของข้า เจ้ามือหนักเกินไปให้ข้าทำเอง เฮ้อยิ้มอะไรของเจ้า อ๊าก ในเมื่อเจ้าเลือกที่จะบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่ห้าแล้ว จะมาเสียใจทีหลังก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ ข้าไม่เสียใจหรอกขอรับ หากเพื่อท่านแล้ว ไม่ต้องกล่าวถึงแดนจักรวาลไร้เงาแห่งนี้ ต่อให้เป็น72แดนเนรมิตสำราญหรือ36ห้วงสรวงสวรรค์ข้าก็เสี่ยงเข้าไป อาการบาดเจ็บของเจ้ามันคืออะไรกัน ก่อนที่ข้าจะมาที่นี่ ข้าไปยังเทือกเขาเสวียนหยางมาขอรับ เจ้าอยากตายหรือไง เขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่ห้าบุกเข้าไปที่เทือกเขาเสวียนหยางเพียงลำพังงั้นหรือ เจ้าอินเฟยไปเป็นผู้กระทำสิ่งนี้งั้นหรือ ฮึช่างเถอะ จากนี้อย่าได้คิดทำอะไรหุนหันพลันแล่นอีก ขอรับ เจ้าเพิ่งจะบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่ห้า เจ้าจำเป็นที่จะต้องสร้างความมั่นคงให้กับรากฐานการบ่มเพาะโดยเร็ว เจ้าควรเก็บตัวบ่มเพาะ แม้ว่าที่นี่จะไม่ได้ปลอดภัยมากนัก แต่นอกจากที่นี่ก็ไม่มีสถานที่ใดในแดนจักรวาลไร้เงานี้สามารถเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยให้กับเจ้าได้แล้ว ขอรับ แต่สิ่งที่ข้าต้องทำไม่ใช่การเก็บตัวบ่มเพาะเพื่อทำให้รากฐานการบ่มเพาะเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่ห้ามั่นคง แต่เป็นการก้าวข้ามเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่ห้าไปสู่ลำดับที่หกให้เร็วที่สุด ถ้ำภูเขาไฟ หยางไค่ยังไม่ออกมาอีกเหรอ นี่ก็ผ่านมาเกือบเดือนแล้ว เห็นว่าตอนที่เขามาเขาได้รับบาดเจ็บมาด้วย เราควรไปดูหน่อยไหมขอรับนายหญิง ไม่จำเป็น หากว่าเขาอยู่ในช่วงวิกฤตของการรักษาตัว มันจะดีกว่าถ้าหากเขาไม่ถูกรบกวนจากใคร หลังจากที่ข้าไปตรวจสอบด้านนอก ข้าพบว่าพวกเทือกเขาเสวียนหยางได้นำกำลังพลทหารมาอยู่ใกล้ๆนี้ และเหมือนว่าพวกเขาต้องการจะโจมตีเรา แบบนี้ไม่ดีแน่ พวกเราได้รับผลกระทบจากกระแสลมไร้เงาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ความแข็งแกร่งของพวกเราลดลงไปอย่างมาก การเผชิญหน้ากับพวกเขามีแต่เสียกับเสีย แดนจักรวาลไร้เงาแห่งนี้ใหญ่มาก แต่เราจะสามารถหนีไปที่ไหนได้กัน เว้นแต่ว่าพวกเราจะเข้าร่วมกับพรรคอู๋ซวงหรือเกาะแฝด เจ้าคิดว่าที่ใดดีกว่ากัน หากถามสถานที่ที่เหมาะสม ยังไงก็ต้องเป็นเกาะแฝดอยู่แล้ว พ่อครัวกล่าวถูก ในเกาะแฝดนั้นมีเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่หกเพียงแค่สองคนเท่านั้น มันเป็นกองกำลังที่อ่อนแอที่สุดในสามกองกำลัง นายหญิงเป็นเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่หก หากว่าต้องการเข้าร่วมกับพวกเขา ข้ามั่นใจว่าพวกเขาจะต้องตอบรับด้วยความยินดี เอาไว้ก่อนก็แล้วกัน ไม่นานกระแสลมไร้เงาจะปรากฏขึ้นอีกครั้ง รอให้มันผ่านพ้นไปก่อนแล้วค่อยมาคิดกันอีกที 3 วันต่อมา กระแสลมนี่รุนแรงมาก หากโดนมันเข้าไปจังๆ จักรวาลในร่างของข้าคงแหลกไม่เหลือซาก นั่นมัน ต้นไม้ประหลาดนี่โผล่มาจากไหนกัน สิ่งนี้สามารถต้านทานพลังของกระแสลมไร้เงาได้ รากของต้นไม้มาจากห้องลับอาจจะเป็นพลังเหนือธรรมชาติของหยางไค่ ไม่ใช่พลังเหนือธรรมชาติ แต่เป็นเคล็ดวิชาลับบางอย่าง มันเป็นเคล็ดวิชาลับที่น่าทึ่งมาก เจ้าเด็กบ้าเขาควบแน่นต้นกำเนิดธาตุไม้แบบใดเข้าไปกัน พลังหลังจากที่ข้าได้กินผลแห่งโลกขั้นกลางเข้าไป ข้าได้ดูดซับพลังแห่งโลกจากผลไม้นี้อย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ไม่เพียงแค่ส่วนที่หายไปของจักรวาลในร่างของข้าที่หายไปได้กลับคืนมา แต่มันยังช่วยปรับแต่งให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก แม้แต่อาณาเขตของจักรวาลในร่างก็ยังขยายออกไปหลายเท่า อีกไม่ช้าขีดจำกัดของจักรวาลในร่างของข้าจะทะลวง และทำให้ข้าสามารถบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่ 6 ได้ ตำหนักเทือกเขาเสวียนหยาง ไปบอกผู้นำที่3และ4ว่าเรารวบรวมทหารราบและทหารม้าทั้งหมดแล้ว พวกเราพร้อมที่จะไปจับตัวยางหลานอยู่รอแล้ว ขอรับ นางแพทย์สยาในเมื่อเจ้าไม่ยอมรับข้าก็อย่าหาว่าข้าใจร้ายก็แล้วกัน ชั่วยามต่อมาเหนือปล่องภูเขาไฟ หลานอยู่รอที่ผ่านมาเจ้าคงจะลำบากไม่น้อยที่ต้องมาหลบซ่อนอยู่ในภูเขาไฟแห่งนี้ วินเฟยไป แม้ว่าเจ้าจะเป็นลำดับที่6แต่เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า ข้าแนะนำให้เจ้ากลับไปเถอะ เพราะหากเจ้าอยู่ที่นี่ต่ออาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด ปากดีนักนะ ข้าอยากเห็นเหลือเกินว่าเจ้าจะรับมือข้าได้อย่างที่ปากเจ้ากล่าวหรือไม่ ผู้นำที่3ผู้นำที่4เหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ปล่องภูเขาไฟตรงนั้นขอรับ หือ เจ้าสองคนที่อยู่กับหลานอยู่หล่อใช่ไหมนั่น ที่ปล่องภูเขาไฟเหมือนจะเป็นทางเชื่อมบางอย่าง พวกเขากำลังหาทางหลบหนี เหมือนว่าจะมีเด็กอีกคนที่แบกเอาไว้ที่หลังด้วย เขาคือใครกัน เจ้าเด็กนั่นน่าจะเป็นคนที่โจมตีผู้นำที่สองก่อนหน้านี้ เพราะการโจมตีของผู้นำที่สองทำให้เขาบาดเจ็บสาหัส แต่นี่ก็ผ่านมาเป็นเดือนแล้ว เขายังไม่หายดีจากอาการบาดเจ็บอีกหรอ เจ้าพวกนั้นข้าไม่สนใจ น้องสี่ข้าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าก็แล้วกัน ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าพ่อครัวพวกเขามาทางนี้แล้ว เจ้าพาเขาไปก่อน ข้าจะขัดขวางไว้ให้เอง เป็นพลังที่วิเศษอะไรเช่นนี้ แม้ว่าจะเป็นลำดับที่ห้าแต่พลังของเขาใกล้เคียงกับความแข็งแกร่งของลำดับที่หก ข้าคือมีด เจ้าคือเนื้อ หันหันหัน ฟังคำสั่งข้าโจมตีไปที่จุดอ่อนของมัน อย่าให้มันหนีรอดไปได้ ตามข้ามา ข้าเป็นเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่หก แต่กลับถูกขัดขวางไว้โดยเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่ห้า ช่างน่าอับอายยิ่งนัก เฮ้ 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 1 ต่อ 2มันค่อนข้างลำบาก
จบแต่เพียงเท่านี้แหละ
ฮะ